สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะ สวัสดีครับ วันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์ Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่หายหน้ากันไปพอสมควรทีเดียวนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังวุ่นวายอยู่กับการเหตุบ้านการเมืองนะครับ <laughs> ก็เลยแบบบ้าๆไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ วันนี้มาเจอเจอกันอีกครั้งกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเราเจอกันวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับ เหลือเวลาไม่กี่วันก็จะถึงวันที่ สามสิบเอ็ด แล้ว หลายๆท่านก็คงจะรอรุ้นกันอยู่นะครับ ว่าดวงเราจะมีอันดับที่หนึ่งติดมาบ้างไหม มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภหรือไม่อย่างไรนะครับ ในคลิปนี้เป็นดวงของคนที่เกิดในราศีพิจิกนะครับ หรือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม ราศีพิจิกในรอบปักนี้จัดอยู่ในกลุ่มอันดับที่ห้านะครับ เพราะว่าถือว่ายังมีอุปสรรคปัญหาอันเกิดขึ้นจากเรื่องของเคราะห์หามยามร้ายเก่าๆเดิมๆที่เคยทำไว้กลับมาให้ผลกับคนราศีพิจิกอยู่นะครับ ก็เลยจัดอยู่ในกลุ่มอันดับที่ห้า แต่เรื่องของการเงินเรื่องของโชคลาภก็ยังต้องบอกว่าอยู่ในกลุ่มที่พอมีชื่อติดอยู่บ้างแต่ก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดกันกับคนที่เกิดในราศีพิจิกนะครับ ฝากไว้นิดนึง ช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์ Surely นะครับ ทั้งเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ แฟนเพจ Facebook สนใจที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผม ก็ติดต่อสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะครับ รวมถึงช่อง TikTok นะครับ พิมพ์คำว่า แอท กิจ Surely ก็จะได้เจอเจอกันในนั้นนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันส่วนเรื่องของการงานเนี่ยอาจจะขอพาดพิงไปถึงเล็กๆน้อยๆนะครับ ไปเน้นในเรื่องของการเงินเรื่องของโชคลาภเรื่องของการดำเนินชีวิตในช่วงวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มากกว่านะครับ การงานเหมาะกับคนที่ทำอาชีพรับเหมา ก่อสร้างทุบตึกหรือว่าคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบสถาปนิกหรือคนที่เปิดร้านเปิดร้านจำหน่ายพวกอุปกรณ์วัสดุก่อสร้างต่างๆในช่วงในช่วงแบบนี้บอกเลยว่ากำลังเป็นไปในทางที่ดีมีงานเข้ามามากแต่เราจะทำไหวทำทันหรือไม่นั่นมันอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มงานนี้แต่ทำอาหารของกินหรือว่างานด้านการบริการในรอบปักนี้อาจจะรู้สึกว่ามันอยู่ในภาวะที่ทรงๆนิดนึงไม่ค่อยจะมีลูกค้ามาใช้บริการแต่ว่าก็ไม่ถึงกับเงียบเหงานะครับยังพอมีเข้ามาให้เห็นบ้างสำหรับท่านที่เป็นพนักงานบริษัทห้างร้านกินเงินเดือนทั่วๆไปก็ต้องบอกว่าในรอบปักนี้ดวงการงานของคุณยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทุกอย่างยังคงดำเนินไปในทิศทางที่ดีแต่พึงต้องระมัดระวังเรื่องของการผิดพลาดจากการทำงานนะครับส่วนท่านที่ต้องบอกว่าน่ากังวลใจหน่อยก็คือคนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการขับรถขับราหรือท่านที่อยู่ในกลุ่มงานยวดยานพาหนะหรืองานด้านการช่างต่างๆช่วงนี้มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของเคราะห์อุบัติเหตุแวะเวียนมาถึงเพราะฉะนั้นหากแม้นเราจะขับรถขับราก็พึงจะต้องมองซ้ายมองขวาระลึกไว้เสมอว่าเรากำลังใช้ความเร็วอยู่หากแม้นผิดพลาดเพียงเสี้ยววินาทีก็อาจจะนำมาซึ่งความสูญเสียได้เพราะฉะนั้นท่านที่เกิดในราศีพิจิกพึงต้องระมัดระวังตรงนี้รวมถึงการทะเลาะเบาะแว้งกันความไม่ลงรอยกันในสถานที่ทำงานหรือแม้กระทั่งสถาบันครอบครัวก็จะมีให้เห็นสำหรับคนที่เกิดในราศีพิจิก ดวงการเปลี่ยนงานย้ายงานยังไม่ได้ปรากฏว่าจะมีเพราะว่าหลายๆคนที่เกิดราศีพิจิกยังรู้สึกว่ากับงานที่เราทำมั่นคงและก็ยังสามารถที่จะต่อยอดไปสู่ความสำเร็จในอนาคตได้ยิ่งถ้าเป็นกลุ่มงานราชการต้องบอกว่าในช่วงปักนี้โดดเด่นมากนะครับแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งสาขาหนึ่งวิชาชีพก็คือคนที่จบวิศวะมาต้องเรียนเลยนะครับว่าในช่วงปักนี้งานของคุณค่อนข้างที่จะชุกชุมพอสมควรทีเดียวการออกแบบการตรวจงานการที่จะมีการโยกย้ายเปลี่ยนงานหรือจะไปหางานใหม่ที่ท้าทายกว่ามีมาถึงอันนี้เน้นในกลุ่มงานที่เป็นวิศวะโดยตรงนะครับไม่ว่าจะวิศวะโยธาวิศวะไฟฟ้าวิศวะคอมพิวเตอร์หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นวิศวกรก่อสร้างต่างๆเหล่านี้ก็ต้องเรียนว่าโอกาสทางการงานมีมาถึงสำหรับท่านที่อยู่ในกลุ่มของงานด้านวิศวะเป็นหลักนะครับ ส่วนคนที่ทำงานบริษัททั่วๆไปก็อย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นี่แหละว่างานของเรายังมั่นคงดีอยู่แต่ถ้าอยู่ในกลุ่มงานช่างงานฝีมือก็พึงต้องระวังเรื่องของเคราะห์อุบัติเหตุบ้างเรื่องของการงานเอามาพอสังเกตประมาณนี้ส่วนอุปสรรคปัญหาเมื่อสักครู่ผมเรียนไปแล้วก็คือเรื่องของเคราะห์อุบัติเหตุจากการทำงานถ้ามองเรื่องราวของความรักคนราศีพิจิกในช่วงปักนี้เรียนเลยนะครับว่าความรักอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันรุนแรงถึงขนาดที่ว่ามีเกณฑ์หย่าร้างหรือมีเกณฑ์ที่จะต้องจดทะเบียนหย่ากันเลยทีเดียวนะครับที่สำคัญก็คือแม้จะจดทะเบียนหย่ากันแล้วแต่ความรักก็ยังไม่ได้จางหายไปต่างฝ่ายต่างยังคงคิดถึงห่วงหากันอยู่แต่ด้วยอะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่าศักดิ์ศรีมันมาค้ำคออยู่ก็เลยทำให้คนราศีพิจิกเนี่ยเหมือนกับว่ายังไม่กล้าพอที่จะหันหน้าไปง้อไปพูดไปคุยกับคนที่ตัวเองรักทนเจ็บปวดอยู่กับความช้ำอกตรมขบไหมที่เราสองคนเป็นคนก่อนั่นเองนะครับสำหรับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเคราะห์อุบัติเหตุคนราศีพิจิกในรอบปักนี้พึงระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันการขับรถขับราหัวร้อนหรือการเกิดอุบัติเหตุแบบไม่คาดฝันต่างๆเหล่านี้จะปรากฏขึ้นกลายเป็นอุปสรรคปัญหาทำให้การงานหรือว่าสุขภาพร่างกายอาจจะมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นพึงต้องระวังตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ คนราศีพิจิกเนี่ยแม้จะมีข้อเสียตรงจุดนี้แต่ข้อดีก็คือว่าหากแม้นใครที่กำลังซื้อบ้านใหม่หรือซื้อที่ดินใหม่หรือมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปดูที่ดินใหม่ๆแล้วคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ซื้อเนี่ยเลขโฉนดหรือบ้านเลขที่ที่คุณจะซื้อนำโชคนำลาภมาให้ในงวดวันที่สามสิบเอ็ดนี้นะครับส่วนว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวสักครู่เราไปคุยกันคราวนี้มาต่อกันในเรื่องของการเงินเมื่อสักครู่เนี่ยผมเรียนไปแล้วว่าการเงินของคนราศีพิจิกเนี่ยยังจัดอยู่ในกลุ่มที่พอสมควรทีเดียวนั่นหมายถึงว่าการทำธุรกรรมทางการเงินของคนราศีพิจิกยังมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จอยากจะซื้อบ้านอยากจะซื้ออสังหาก็ซื้อได้ตามปกติแต่ถ้าถามว่าในช่วงวันนี้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเหมาะไหมในกรณีถ้าอยากจะไปซื้อรถซื้อราชาวราศีพิจิกควรจะชะลอไปก่อนรอให้พ้นเดือนนี้ไปก่อนแล้วค่อยไปซื้อจะดีที่สุดในเรื่องของรถราแต่ถ้าเรื่องของบ้านเรื่องของที่ดินซื้อได้ไม่มีปัญหาและที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับคนราศีพิจิกเองยังมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภอันเกิดขึ้นจากบ้านเลขที่แล้วก็เลขที่โฉนดที่เราเพิ่งซื้อมาหรือเกิดขึ้นจากอุบัติเหตุที่เราเกิดนะครับลักษณะจะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าคนราศีพิจิกไม่ได้มีส่วนตรงนี้ หรือว่าไม่ได้คนราศีพิจิกไม่ได้ซื้อบ้านใหม่ ไม่ได้ซื้อที่ดิน หรือว่าไม่ได้ซื้ออสังหา แต่ก็มีโชคมีลาภในงวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนว่าจะมากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็อยู่ที่บุญธรรมกำแต่งของแต่ละท่านนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับคนราศีพิจิกเองถ้าหากคุณอยากจะสร้างบุญสร้างกุศล เมื่อรู้ว่าที่ผ่านมาเราทำบุญน้อย แล้วอยากจะสร้างบุญสร้างกุศลนิดนึง ในช่วงปักนี้บุญเสริมดวงบุญกุศลที่จะเกื้อหนุนส่งผลดลบันดาลให้คนราศีพิจิก สมบูรณ์บริบูรณ์ทั้งในเรื่องของการงานการเงินเรื่องของเคราะห์หามยามร้ายต่างๆ ให้บรรเทาเบาบางก็จะเป็นบุญประเภทนี้ครับ ก็คือทำบุญสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างวิหารกุฏิหรือว่าหอฉันต่างๆนะครับ อันนี้ทำตามกำลังศรัทธารวมถึงการซื้อที่ดินถวายวัดก็ได้นะครับ อันนี้ก็บริจาคตามศรัทธาเช่นเดียวกัน รวมถึงการทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์ถวายสังฆทานผ้าไตรจีวร แล้วก็บวกพระปางประจำวันเกิดของคนที่เกิดในราศีพิจิกด้วยเราเกิดวันไหน ก็สามารถที่จะนำพระปางประจำวันเกิดของเราไปร่วมถวายเป็นสังฆทานได้นะครับ และถ้าคนราศีพิจิกเองมีเวลามีโอกาส เวลาก่อนหลับก่อนนอนก็หาโอกาสไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิบ้าง จะทำให้อะไรต่างๆที่ติดขัดอยู่ราบรื่นแล้วก็ดีขึ้นนะครับ ในเรื่องของการเงินในเรื่องของเคราะห์หามยามร้ายต่างๆ เป็นประมาณนี้นะครับเมื่อคนราศีพิจิกเนี่ยทำบุญเสริมดวงเสริมโชคเสริมลาภของตัวเองแล้ว ก็อยากจะไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูซิว่าในรอบปักนี้ทิศไหนที่เป็นทิศมงคลคนราศีพิจิก คนราศีพิจิกเนี่ยมีทิศมงคลคือทิศเหนือ เพราะฉะนั้นหากแม้เราอยู่ในทิศนี้ก็สามารถที่จะแวะไปทำบุญกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในภาคของเราได้เลย แต่ถ้าเราไม่ได้อยู่ในภาคเหนือนะครับ คนราศีพิจิกแนะนำกราบสักการะขอพรโชคลาภกับองค์หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงหลวงพ่อโตวัดม่วง หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ที่สระบุรี หรือจะเป็นองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์ที่นครปฐม รวมถึง รวมถึงหลวงพ่อโตวัดป่าเรไลหรือจะเป็นหลวงพ่อโสธรก็ได้นะครับ และที่สุดท้ายอยู่ใกล้ๆกรุงเทพอีกที่หนึ่งก็คือสรีระสังขารของหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับ ที่วัดตะโกอยุธยา ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะไปกราบสักการะบูชาขอความเป็นสิริมงคล ขอโชคขอลาภได้เลย เพราะดวงคนราศีพิจิกเนี่ยเขาเรียกว่ามีทุกข์เสร็จแล้วก็ โชคลาภก็จะตามมา นั่นหมายถึงว่าดวงทุกขลาภมีทุกข์ก่อนแล้วลาภมาทีหลังนะครับ เมื่อคนราศีพิจิกทำบุญเสริมดวงนะครับ กราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยคราวนี้เราก็มาดูกันซิว่าดาวคู่มิตรทิศนำโชคเลขมงคลวันที่เวลาสถานที่คนราศีพิจิกเป็นอย่างไร เมื่อสักครู่ผมเรียนไปแล้วทิศนำโชคก็คือทิศเหนือนะครับสำหรับดาวคู่มิตรจะเป็นผู้ชายผอมสูงผิวเนื้อดำแดงอายุไม่เกินหกสิบปี คนนี้จะเป็นคนแบบขาจรนำโชคลาภมาให้จากทางทิศตะวันออกนะครับ ส่วนแผงประจำเวลาเราจะเสี่ยงโชคเนี่ยเน้นคนขายแล้วก็ทิศเหนือเป็นหลัก วันที่เวลาและสถานที่เป็นสำคัญด้วย จึงจะส่งผลทำให้เราเนี่ยมีโชคมีลาภได้นะครับ สำหรับเลขมงคลนำโชคคนราศีพิจิกงวดนี้มีห้าตัวครับก็คือเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ชอบเลขไหนอย่างไรก็สลับกลับข้างกันเอาเองนะครับวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้า และก็วันที่ สามสิบเอ็ด เป็นวันวันมงคลในการที่จะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่นะครับสำหรับเวลา เก้านาฬิกาสิบสี่นาที สิบห้านาฬิกาสามสิบสองนาทีและเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีอันนี้เป็นการซื้อแบบออนไลน์นะครับส่วนสถานที่อันจะส่งผลให้คนราศีพิจิกเวลาเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่แล้วมักจะดลบันดาลให้บังเกิดลาภผลเงินทองก็คือตลาดน้ำท่าเรือข้ามฟากท่าเทียบเรือรวมถึงกรมที่ดินหน้าบ้านของเราที่เราอยู่เวลาขาจรมาแล้วมีลักษณะแบบนี้เราซื้อหน้าบ้านของเราได้เลยแล้วก็ในวัดที่เราไปทำบุญและอีกที่หนึ่งก็คือหน้าโรงพยาบาลเวลาเราเดินทางไปทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์หรือโรงพยาบาลต่างๆหากแม้นเรามีศรัทธาที่อยากจะไปทำบุญกับสถานที่ตรงนั้นแล้วเผอิญเจอดาวคู่มิตรที่อยู่แบบนั้นเราก็สามารถที่จะเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่กับเขาได้เลยนะครับถ้าไม่ชอบเลขนี้ก็ให้คนขายเป็นคนหยิบจับให้แต่ที่อย่าลืมเลยก็คือว่าคนราศีพิจิกในรอบปักนี้เนี่ยดวงของคุณมีโชคจากบ้านเลขที่หรือเลขโฉนดที่เราเพิ่งซื้อมา เวลาเราหลับนอนบางคนอาจจะฝันเห็นบ้านเก่าๆหรือสถานที่เก่าๆที่เราเคยอยู่ก็ลองลองนึกดูว่าบ้านเลขที่เก่าๆที่เราอยู่นั้นบ้านเลขที่อะไรก็สามารถนำมาเสี่ยงโชคเป็นตัวเลขมงคลได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนว่าจะถูกมากถูกน้อยมันก็อยู่ที่บุญธรรมกำแต่งของแต่ละคนเพราะผมดูแบบรวมๆกว้างๆนะครับ เอาละครับอันนี้เป็นดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีพิจิกมหาเฮงอันดับที่ห้ากับผมหมอกิต Surely ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับคนที่เกิดในราศีถัดไปสำหรับท่านใดที่ต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้วันนี้มีความสุขมากๆขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องลากันไปแล้วมีความสุขมากๆสวัสดีครับ